โอเคครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วนะมาแล้วนะครับ มาไปตกลงกับเจ้าของเเขาเรียกว่าอะไรนะไปตกลงกับ คนที่เป็นสปอนเซอร์หลักครั้งนี้นะครับผมก็คือ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ประกาศนะครับประกาศสำหรับการจับรางวัล สำหรับการจับรางวัลคีย์แท้ของ Back_Track Studio นะครับ ติดตามที่ Channel YouTube ของ Monkey Gamer นะครับ
โอเคก็ก็บางทีก็ยังไม่ลงตัวเนาะเพราะว่าเป็นการประกาศรางวัลครั้งแรกนะครับยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็คืออย่างนี้นะครับก็จะมีเจ้าตัวโปรแกรมมาเคยเคยมีใครเคยเล่น Garena วะ เออเคยเล่นกินละ Garena ดิเออมันจะมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมเออโอเคนะก็เดี๋ยวขอเปิดเป็นหน้าจอหลักผมเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันง่ายดีนะครับในการสุ่มโอเคนะแป๊บหนึ่งนะ ก็คือการสุ่มเนี่ย มันจะ จากของ Back_Track นะครับก็คือตัวนี้จากผู้เล่นนะครับในเซิร์ฟ Back_Track Gamer Studio นะครับสำหรับผู้ที่เติมเงินสนับสนุนนะครับสนับสนุนทางเซิร์ฟ Back_Track Gamer Studio เนี่ยเขาก็จะเอ่อ มีการสุ่มเลือกของบัตรทูเนี่ยครับสำหรับผู้สนับสนุนเขาก็มีแจกคีย์เกมแท้นะครับทุกเกมเลยของคีย์เกมแท้ทุกเกมแล้วเราก็จะมาสุ่มกันว่าเออคีย์เกมแท้ตัวเนี้ยมัน เออก็เป็นคีย์เกมแท้ครับเพราะว่าเขาเปิดทั้งแท้ทั้งเถื่อนนะครับเซิร์ฟนี้นะครับผมดีมากที่ผมชอบตรงนี้แหละครับก็คือเปิดทั้งแท้ทั้งเถื่อนนะครับเพราะว่าอย่างนั้นเราก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดี ในวันนี้นะครับอ่ะ ต่อไปก็เดี๋ยวขอลุยหน้าจอนี้เลยแล้วกัน เอ่อมอนิเตอร์ อ่ะผมจะใช้เป็นเจ้าตัวโปรแกรมนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับ <laughs> นานจังครับนะทนไม่ไหวแล้วนะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็คือไปตกลงกันมานะครับว่าเอ้ยกลุ่มนี้อย่างนี้นะโอเคใช่ ก็นะครับผม สำหรับคนที่ นี่นะครับรอดูว่าใครจะเป็นผลรางวัลนะครับในวันนี้คีย์เกมแท้เราก็จะมีตัวนี้ครับ เออมีรายชื่อเกมนะครับผมซึ่งเราจะสุ่มเจ้าตัวรายชื่อเกมก่อนว่าเกมไหนจะออกนะครับก็ดีมากครับเซิร์ฟนี้ก็คือแบบว่าเขามีแจกอ่ะซึ่งผมก็มีรายชื่ออยู่หนึ่งในนั้นนะครับซึ่งผมก็เติมไปแล้วผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับผมอยากได้ Assassin นะเรื่องของเรื่องก็คืออยากได้มาก Assassin นะครับแม่งโคตรอยากได้เลยจริงๆ แม่งอยากได้มากนะครับผมนะเดี๋ยวลืมปิดแชทนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ เอออยากได้เกม Assassin นะครับผมเพราะว่าผมก็มีรายชื่ออยู่ในนั้นเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าจะได้ผมหรือเปล่าอันนี้มันก็เป็นผลการสุ่มนะครับเพราะว่าผมก็เติมสนับสนุนเซิร์ฟเขาไปเพราะว่าไอ้เซิร์ฟเขาเนี่ย ดีครับดีดีดีก็คือผมก็เลยต้องสนับสนุนโอเคมามาดูกันนะครับตอนนี้ก็จะเริ่มแล้วว่าจะเป็นเกมไหนนะครับที่จะออกไปในวันนี้นะเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันนะครับอ่ะมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้มานะครับว่ามาดูกันเดี๋ยวเปิดใหญ่ๆเลยแล้วกันเนาะมันขยายได้ไหมไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาสุ่มกัน <laughs> ว่าเกมไหนจะออก ของวันนี้นะครับของวันนี้ของสัปดาห์นี้นะครับจาก Back_Track Gamer Studio นะครับแจกฟรีนะครับสำหรับผู้ที่สนับสนุนเซิร์ฟนะจ๊ะโอเคมามาดูกัน ว่าใครจะได้อะไร อันนี้ขอสุ่มเกมหน่อยใครจะได้ <laughs> เอามาดูกันครับผม เกมอะไรจะออกครับวันนี้นะดูกัน ปั๊บ Creed ไอ วี Black Assassin Fuck man เกมที่กูต้องการ ไอ้เหี้ย Assassin นะครับวันนี้เป็นเกม Assassin นะจ๊ะนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงตายแล้วใครจะได้วะไอ้เหี้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเกม Assassin เกมที่ผมอยากได้เลยนะจริงๆ เออเป็น Assassin นะครับผม ตายแล้ว นะครับแล้วต่อไป ก็จะเป็น รายชื่อนะครับของของคนที่จะจะเอ่อลุ้นรับนะครับผมเอ่อเดี๋ยว ผมขอไอ้นี่ก่อนแล้วกันรู้สึกวิธีใช้เขามีมีให้อยู่นะครับตัวนี้ผมก็ยังไม่คล่องเท่าไหร่ โอเค เย้ย โอเค มา ต่อไปจะดูว่าแม่งใคร ใครจะได้ใครได้เดี๋ยวกูบอก เลยเดี๋ยวกูไปไปไล่ล่าถึงบ้าน
Hey, wake up.
โอเครายชื่อนะครับนะในเป็นส่วนของตัวนี้ มาแล้วนะครับเออวิภาวันบัดดีนะครับผมรอบสองนะครับเป็นรายชื่อนะครับในส่วนต่อไป ตายแล้วนะ
Hey, wake up.
โอเคยังนะครับยังยังเขาโป้งมาบอกอยู่ว่ายังนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผม
User joined your channel.
Assassin นะจริงๆวันนี้ผมไม่โคตรอยากได้
เอ่อแอบแอบพาไปดูดิ Assassin ตัวที่เราแจกหน้าตามันเป็นยังไง
อ๋อ Assassin ตัวที่เราแจกนะครับก็จะประมาณนี้
User left your channel.
อ่าโอเคนะครับเกม Assassin นะครับก็มีมีมีใครรู้จักไหม Assassin นะครับเกม Assassin เออมาลุ้นเดี๋ยวพี่ก็รอลุ้นอยู่แม่งพี่โคตรอยากได้เลย Assassin เออเกม มันชื่อว่าอะไรวะตะเกีย Assassin ใช่ไหม ไหนว่า นี่นะครับก็คือมันเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับก็เป็นเกมแนวเนื้อเรื่องแม่งโคตรอยากได้จริงๆพี่แม่งโคตรอยากได้เป็นแบบเนื้อเรื่อง เออ ใช่ใช่ใช่แม่งโคตรอยากได้เลยเรื่องของเรื่องนะครับ ตายแล้วนะ เนี่ยครับมันเป็นเกมแนว เนื้อเรื่องนะครับแล้วก็เล่นไปตามเนื้อเรื่องไปอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับวันนี้ว่าใครจะเป็นเจ้าของผลงานนั้น หรือว่าใครจะโชคดีนะครับในอาทิตย์นี้เออรู้ครับพี่ <laughs> พูด พูดพูดเหมือนรอลุ้นอยู่งั้นอ่ะเออเฮ้ยแต่แต่พี่ขอพรเถอะกูขอแล้วกันนะบัตรดูเลขนี้น่ะขอแล้วกัน อยากได้มากนะครับผมนะอยากได้นะผมขอให้พี่ทีได้โอเคก็คือ Backtrack Gamer เนี่ยที่ผมอยากเล่นกันเงี้ยมันมันได้ลุ้นน่ะเออพี่ทีได้แน่นอนจริงเหรอวะ <laughs> เริ่มไม่มั่นใจแล้วจังหวะนี้จริงเหรอวะมามาดูกันนะผลสุ่มต่อไปก็คือเป็นรายชื่อนะครับผมเออมาแล้ว Back_Track_Gamers Studio สนับสนุนเกมดีมาก เลยครับเออใช่นะครับผมสนับสนุนเกมดีมากนะครับสิ่งที่ผมอยู่มานานก็ก็ก็อย่างเงี้ยครับเออมา ไอ ดี นี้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 ยังไง ยังไง รอลุ้นกันอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเออ โอเคมาหนึ่งนับไปพร้อมกันครับ หนึ่ง สอง สาม ปึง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  ตึม ตึมตึมฟากไม่ใช่ของกูละเลขนี้ชิบหาย <laughs> พลาดเลยกู ไอ้เหี้ย ใครได้วะ ใครได้วะแม่ง สัตว์พลาดแล้วจังหวะนี้ พลาดเลยกู ใสๆพลาดไปแดกซะล่ะเกมที่กูอยากได้ ไอดีใครวะเนี่ย โอ้ยตายละ ไม่รู้นะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องก็ต้อง save ไว้เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ารู้ว่า ไอ ดี ใครเดี๋ยวผมจะเอามาบอกอีกรอบนะครับ fuck man ตายแล้ว ขึ้นทนโทอย่างนี้ครับโอเคเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับว่าเป็น ยู ไอ ดี ใคร นะครับผมจะได้ส่งไป ให้เขานะครับ แล้วเขาจะรู้ได้ไงก็คือเขาเขาให้พี่สุ่มเอ่อแล้วก็จะประกาศทางเฟซอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเออ ยู ไอ ดี นี้นะครับ เอ้ยก็คืออ่ารหัสนี้นะครับที่ที่ได้รับเอ่อเงินในเกมนะครับก็คือมีห้าหก เจ็ดหกห้าหก ลงท้ายด้วยอะไรวะ สองเก้าห้าหกสองเก้าห้าหกอยู่ไหนวะ ไหนวะแป๊บหนึ่งนะ นี่ไง นี่ไงครับเจ้าของเกมแม่งเอ้ยแย่ง Assassin กู เฮ้ย หัวร้อน ทำไมกูไม่ได้เกม Assassin ทำไมเป็นคนอื่นได้วะ แม่ง เซ็งไปวันนี้หัวร้อนแล้วอยากได้นะครับโอเคนะครับก็ได้อันนี้แล้วเดี๋ยวขอขึ้นไปบอกเขาก่อนนะครับก็เดี๋ยวจัดให้
Channel switched.
โอเคครับเอ่อพี่เต้ก็ได้คน
ดูดคลิปอยู่
ครับ
ที่ได้แล้วเกมวันนี้ออกก็เป็น Assassin นะครับ นะ
ครับ
อ่าก็รหัสที่ได้ก็ตัวนี้
อ่า เติม เติมห้าสิบบาทก็ได้นะ
โอเค
Assassin
อ่าเติมแค่ห้าสิบบาทเอ๊ะได้ Assassin แล้วผมเติมหมดไปเป็นพันนะครับผมไม่ได้นะจังหวะนี้นะครับบอกให้นะครับหัวร้อนครับ นะ
โอเค
หัวร้อน
ชื่อนี้ชื่อนี้เอ็มทีเอ็มที
ครับ
ชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อตัวละครคนนี้
คนไหนอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมพิมพ์ให้เนี่ย
เดี๋ยวผมจะไปเคลียร์กับมัน มันเติมห้าสิบบาทมันได้ ไอผมเติมหมดเยอะแยะทำไมผมไม่ได้วะ
ใช่ป่ะมันต้องไปดู มันต้องไปดูแบ็คมันอะว่าว่ามันเติมเติมกี่ครั้ง
อ๋อ
โอเคโอเค
เพราะมันมีบางคนมัน
โอเคนะครับก็
มันเติมห้าสิบแต่เติมหลายรอบอะ
อ๋อ โอเค โอเค นะก็ได้เป็นผู้โชคดีแล้ววันนี้แต่บาง
งั้นเดี๋ยวคนที่ได้รับรางวัลเนี่ย คนที่ได้รับรางวัลเนี่ยรบกวนส่งอีเมล address มามาเพื่อที่จะรับ key Steam ด้วยครับ เดี๋ยวเราจะส่ง key Steam ทางอีเมลให้ครับ แล้วก็จะมีการยืนยันทาง Steam ให้ครับ
เอ่อนะครับ รายละเอียดก็ตามนั้นเลยนะครับ ตามที่เขาบอกมานะครับ ผมสำหรับเอ่อคนที่ได้รับรางวัลนะครับ ที่ดู stream อยู่ก็ส่งตามนั้นเลยนะจ๊ะ ก็ก็ขอขอบคุณจากเอ่อเซิร์ฟ
เอา
Backtrack Gamer Studio นะจ๊ะ
You were moved.
ที่ทำให้ ทุกอย่าง เป็นอย่างเงี้ยก็คือผมชอบอะครับ ก็คือมีการสนับสนุนมีการอะไรเล่นด้วยกันก็สนุกด้วยกันมานะครับ ก็ผมชอบมากนะครับ ในลักษณะนี้นะครับผมแต่บางทีก็หัวร้อนนะครับ เพราะว่าแม่ง ไม่ได้อะไรเลย <laughs> นะบางทีแม่งก็หัวร้อนเพราะว่าไม่ไม่ได้อะไรเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยก็เนาะไม่ต้องเสียใจ อย่างน้อยเรา จะไปเอาสาวพรุ่งนี้กูจะไปจีบสาว เราไม่ต้องง้อเกมนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมก็รายการของ ผมก็เนี่ยครับมีการสนับสนุนมีอะไรเราก็เล่นเล่นกันไปสนุกกันทำไมไม่ได้อ่ะเขาไม่เติม อ๋อทำไมไม่ได้อ่ะเขาไม่เติม <laughs> เออนะครับผมนะแต่เราก็อย่าลืมเรื่องสาวแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยว วันนี้นะครับก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เออมาอยู่ด้วยกันแล้วก็มาเล่นมาสนุกมาพิมพ์ทุกคนไม่ไม่ว่าแต่ใครนะครับทุกคนนะครับต่อให้ยังไงก็ก็ยังยังจำทุกคนได้นะครับต่อให้ผมเลิก stream เลิกอะไรไปยังไงผมก็ยังจะช่องนี้ก็ยังอยู่ต่อไปนะครับ อ่าผมก็ไม่ไม่หวังอะไรมากแค่อยากให้ทุกคนมีความสนุกด้วยกันนะครับยังไงก็ bye bye นะครับผมทุกท่านนะครับผม bye bye นะครับนะครับผมจากใจเลยนะจ๊ะผมนะครับผม bye bye จ้าแล้วเจอกันนะครับผมในอาทิตย์หน้านะครับในการสุ่มครั้งนี้นะครับผมก็จะมีอย่างนี้แหละเรื่อยๆนะจ๊ะเออขอบคุณทุกท่านมากนะครับ bye bye ครับนะสำหรับวันนี้นะจ๊ะเออ
อ่า และแล้วก็จบกันไปนะครับสำหรับ กิจกรรมการแจกของ รางวัลซึ่งถ่ายทอดสดนะ
All right, lads.
ครับ
I'll give you Blackbeard's honest opinion.
แล้ววันนี้ผู้ที่ได้รางวัลก็เป็นชื่อ
You ask me, can this new captain
user ว่าแอนลิวซี่
promise you a life of prizes, plunder,
ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่าเนาะ อ่านะก็เดี๋ยวติดต่อรับ
and adventure?
ของรางวัลด้วยนะครับ ภายในหนึ่งสัปดาห์นะครับ
Aye. For amongst all the gentlemen of fortune sailing these West Indies,
ก็ถ้าไม่มา ก็ สละสิทธิ์เนาะเพราะว่า
he ranks amongst the most clever.
มีอีกหลายคนเขาอยากได้ นะครับ โอเค
There was a time when I thought myself
ก็ รับชมภาพตัวอย่างเกมในวันนี้กันได้เลย
the deadliest scourge of these seas.
ครับ สำหรับเกม Assassin's Black Flag ครับ
But this man is a fearsome dog that feeds off trouble and turmoil. I seen him clear the deck of a Spanish galleon like it were nothing. Fighting like a devil, dressed as a man. And he's a canny one. Knows his way round every crag and crevice of these islands. So if it's fortune and adventure you seek, then Captain Edward Kenway's your man. Only, don't meddle in his private affairs. For there's more mystery to that man than even I dare ask. Assassin's Creed four Black Flag.
Pre-order now and get a free limited edition poster designed by Todd McFarlane.